หลับตา ของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เรา ใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับพอสบายสบาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ทำใจของเรานะให้ว่างๆ ให้คลายความผูกพันในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่ นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ปลดปล่อยวาง ตัดใจ ให้ได้จากทุกสิ่ง เหมือนเราไม่เคยเจอสิ่งเหล่านั้นมาก่อนเลย ปกติใจเนี่ย เราคุ้นเคยกับการคิดในเรื่องภายนอก เรื่องคนสัตว์สิ่งของเป็นต้น เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ ประสบความสำเร็จ หรือความสมหวังในชีวิตเลย แม้เราจะเพียบพร้อมไปด้วย ทรัพย์สินเงินทองมากมายก็ตาม เราไม่ เข้าถึงความสุขที่แท้จริง หรือความพึงพอใจสูงสุด จนไม่อยากปรารถนาอะไรอีกเลย เพราะสิ่งที่เราปรารถนานั้นไม่ได้อยู่ภายนอก มันอยู่ภายใน เราจะต้องมาช่วยกันสร้างสันติภาพโลกให้มันเกิดขึ้นในยุคของเรา ซึ่งสันติภาพของโลก จะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อมนุษย์ทุกๆคนในโลก ได้เข้าถึงสันติสุขภายใน สันติสุขภายในนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ ใจ หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เท่านั้น ซึ่งการเจริญสมาธิภาวนานะ เป็นวิธีที่ดีที่สุด ประหยัดสุดและก็ง่ายที่สุด ในการที่จะก่อให้เกิดสันติภาพของโลกได้อย่างแท้จริง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ว่า หน่วยงานหรือองค์กรต่างๆมีความเพียรพยายามในการที่จะจัด ให้มีการประชุมเพื่อสันติภาพกันนับครั้งไม่ถ้วน ด้วยหวังว่า สักวันหนึ่ง จะเกิดสันติภาพของโลกขึ้นมาได้จริงๆแม้จะมีความตั้งใจดีอย่างนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว สันติภาพโลกก็ยังไม่เกิดขึ้นเลย เพราะเขายังไม่รู้เลยว่าสันติภาพ มีจุดเริ่มต้นณจุดไหน และจะเข้าถึงได้อย่างไร คนเกือบทั้งโลกยังไม่ได้เฉลียวใจเลย ว่าสันติภาพที่แท้จริงนั้นอยู่ใกล้ตัวมากที่สุด มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่กลางกายของทุกๆคน และสามารถเข้าถึงได้ด้วยการหยุดใจของตัวเอง กระทั่งได้พบ หยุดแรก ก็จะเข้าถึงสันติสุขที่ แท้จริงภายในตัว เมื่อมีความสุขแล้วก็สามารถแบ่งปันความสุข รอยยิ้มความรักและปรารถนาดี ไปยังบุคคล รอบข้าง ครอบครัว มวลหมู่ญาติมิตร สังคมประเทศชาติ และก็ขยายแต่ต่อกันไปทั่วโลก และสิ่งดีงามที่จะก่อให้เกิดประโยชน์สุขอันยิ่งใหญ่ต่อชาวโลก และสันติภาพที่แท้จริงก็จะบังเกิดขึ้น อย่างไร้พรมแดน ต่อจากนี้ไป ก็ให้หยุดใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7พร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ